พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรัก กระผมนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้รับมอบหมายจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้มากล่าวคำปราศัยเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยประจำปีพุทธศักราช 2564 ซึ่งเวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันที่ 2 เมษายนศกนี้ รัฐบาลได้ประกาศให้วันที่ 2 เมษายนของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นวันอนุรักษ์มรดกไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 เป็นต้นมาเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีคุณูปการอย่างอเนกอนันต์และทรงเป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์มรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติตลอดมา ศิลปวัฒนธรรมไทยเป็นสมบัติอันล้ำค่าและมีความสำคัญในฐานะเป็นรากฐานของความมั่นคงของชาติรัฐบาลมีเจตจำนงแน่วแน่ที่จะอนุรักษ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมของชาติทุกสาขาให้ยืนยงคู่ชาติสืบไป จึงได้กำหนดนโยบายเพื่อส่งเสริมสนับสนุนเป็นการดำเนินการเพื่อรักษาสืบสานสร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมของชาติในทุกมิติรวมถึงเรื่องเศรษฐกิจวัฒนธรรมการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนโดยสะท้อนเอกลักษณ์ความโดดเด่นของวัฒนธรรมไทยการสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อก้าวไปสู่เศรษฐกิจวัฒนธรรมสร้างสรรค์บนพื้นฐานของทุนทางวัฒนธรรมโดยมีการผลักดันแหล่งโบราณสถานสำคัญเข้าสู่บัญชีรายชื่อมรดกโลกรวมทั้งการสร้างวัฒนธรรมใหม่ภายใต้ฐานวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal เพื่อกระตุ้นเตือนให้พวกเราชาวไทยร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอดมรดกทางศิลปวัฒนธรรมและการศึกษาค้นคว้าพัฒนาศาสตร์แห่งมรดกศิลปวัฒนธรรมให้แพร่หลายกว้างขวางเพื่อความยั่งยืนสืบไปตามพระราชปณิธาน การรักษามรดกไทยเป็นการรักษาชาติเนื่องในอภิลักขิตสมัยที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมพรรษา 66 พรรษาในวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2564 ซึ่งเป็นวันอนุรักษ์มรดกไทยกระผมในนามรัฐบาลจึงขอถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องชาวไทยซึ่งทุกคนล้วนมีส่วนเป็นเจ้าของสมบัติวัฒนธรรมของชาติโปรดร่วมแรงร่วมใจกันอนุรักษ์ส่งเสริมและฟื้นฟูตลอดจนถ่ายทอดความรู้ปลูกฝังความรักและความชื่นชมวัฒนธรรมไทยให้แก่ลูกหลานเพื่อรักษาไว้เป็นมรดกล้ำค่าเป็นศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของชาติตลอดไป และขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคน น้อมจิตอธิษฐาน ถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ พรั่งพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัย พระพลานามัยสมบูรณ์ แข็งแรง ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของพสกนิกรไทยตลอดไป สวัสดีครับ